สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอัปเดตเสื้อชีฟองแขนยาวอก 40 บวกให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พี่ๆสามารถ add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยค่ะ หรือพี่ๆท่านไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ ราคาตัวละ 69 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นเสื้อสีขาวลายดอกสีชมพูแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เสื้อตัวนี้บางๆ ใส่สบายๆ เหมาะกับอากาศบ้านเรามากเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ชอบตัวนี้แคปภาพทักแชทมาได้เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นสีแดงลายจุดสีดำค่ะ คอปกแต่งกระดุมหน้า เป็นแขนยาวนะคะ ตัวนี้ใส่สวยมากค่ะ กับกางเกงสีดำเนี่ยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นลายทางแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ชอบตัวนี้แคปภาพทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ สีดำลายดอกสีฟ้าที่คอน้องจะแต่งแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ใหม่มากเลยค่ะพี่ๆ ชอบตัวนี้ทักมาหาหนูได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ สีดำค่ะ สีดำพื้น ดูตกแต่งที่เอว เป็นคอวีด้วยนะคะพี่ๆ สวยมากนี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ พี่ๆ เป็นสีครีมแต่งลายแบบนี้เลย ใส่สวยกับกางเกงสีดำนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีม่วง ด้านหน้าเป็นคอแบบนี้นะคะ สวยนะคะตัวนี้ ทุกตัวที่ร้านหนูซักอบรีดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆรับไปสามารถแกะถุงใส่ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อก 42 ค่ะ เป็นลายตารางแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นสีดำคอกลมแต่งกระดุมหน้าสีชมพู 2 เม็ดแบบนี้เลยค่ะ ลายดอกน่ารัก น่ารักมากๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเล คอกลม ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ อุ้ยด้านหลังมีกระดุมด้วยนี่ค่ะ สวยมากตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นสีดำ อุ๊ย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 ปักงานปักงานปักแพงมากนะคะพี่ๆ ราคาตัวละ 69 บาท 3 ตัว 207 บาทส่งฟรีค่ะ พี่ๆ ชอบตัวไหนแคปภาพทักแชทมาหาหนูได้เลยนะคะ ตัวนี้อก 42 ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าบางๆ เบาๆ ใส่สบายมากนะคะ เป็นลายใบไม้ น่ารัก น่ารัก นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นสีครีม มีกระเป๋าหน้าด้วย อุ๊ย กระเป๋าแต่งใช้งานไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ไม่มีอกค่ะ ขอเปลี่ยน วัดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีส้มลายสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ ใหม่มากเลยค่ะพี่ๆ เนี่ยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นคอจีนค่ะ ดีเทลน้องเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้า กระดุมน้องสวยมากเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีเหลืองลายตัดกับสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ ดูคอน้อง ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นสีเขียวคอวีแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแขน 4 ส่วนนะคะ ใส่แล้วจะออกมาประมาณนี้ค่ะ ใส่กับกางเกงยีนก็สวย ใส่กับสีดำก็สวยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 ค่ะ สีน้ำเงินเข้ม ลายแบบนี้ แขน 3 ส่วน สวยมากค่ะ ซื้อไปเป็นของฝากให้แม่ๆได้นะคะ แบบนี้ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวละ 69 บาท สนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีกรม ใส่เป็นเสื้อคลุม ตัวยาวแบบนี้เลยค่ะ พี่แต่งแบบนี้ ด้านหลัง นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นลายแบบนี้เลยค่ะ คอกลม แต่งกระดุมหน้า ลายชัดเจนมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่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 ดูอะไรนะคะ นี่แต่งสโนไวท์น่ารัก น่ารักที่สุดเลยตัวนี้ นี่ค่ะ ใส่กับกางเกงสีดำตัดกันมากเลยค่ะพี่พี่ดูสิคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นลายใบไม้ สีเขียวแบบนี้เลย ลายน้องชัดมาก นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นสีฟ้าลายดอกไม้ ผ้าดีมากพี่ๆ สนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นลาย ดอกกุหลาบหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจพี่ๆดู ตัวนี้ใส่เป็นแนววินเทจวินเทจใส่กับกางเกงยีน ทับในสวยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีเหลือง แต่งดอกสีเขียวแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ อุ๊ย ตัวใหญ่ ตัวยาวด้วย ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลายน้อง ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นคอกลม ปาดไหล่หรือเปล่าแบบนี้หนูไม่แน่ใจ แต่งเอว แต่งเอวแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลายน้อง โอ้ยสวยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 46 นะคะ เป็นลายเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสื้อแบบนี้ใส่กับกางเกงยีนนะคะพี่ๆจะสวยมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีน้ำเงินลายเหลืองๆแบบนี้ พี่ๆดูที่คอน้องแต่ง เพชรสวยมาก อุ๊ย ด้านหน้ามีเปิดได้ด้วยพี่ๆ โอ้สนใจแคปภาพทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นผ้านุ่มๆ จะออกเหมือนไหมพรมก็ไม่ไหมพรมนะคะ แต่ว่าสวย สีจริงน้องสดกว่าในกล้องนะคะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ ที่คอแต่งแบบนี้เลย พี่ๆ เห็นไหมคะเนี่ย คอน้อง สวยมาก ดูแขนน้องเป็นสามส่วน สวยค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีชมพูลายจุด คอเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าคออะไรหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สวยนะคะ งานจริงน้องสวยมาก ฉ่ำกว่าในกล้องอีกค่ะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีส้ม ลายดอกไม้ อุ๊ย ต้นอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ค่ะพี่ๆดูสิ สีแจ่มมากเลยค่ะ สวยนะคะตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 ลายจุดสีดำ แขนเป็นสีพื้นแบบนี้ คอกลม ด้านหน้าแต่งเพชรแบบนี้ กระดุม3เม็ด วิกระดุมสวย นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เป็นลายพื้นด้านหลังสีดำ ด้านหน้าแต่งเป็นลวดลายแบบนี้ ตัวนี้ใส่สบายนะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นลายแบบนี้เลยค่ะ สีไข่ไข่ แต่ว่าแต่งลวดลายเหมือน แบบนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ สวยนะคะ ตัวต่อไปค่ะอู้ตัวนี้สวยมากเลยค่ะพี่ๆอก 42 นะคะ ใส่กับกางเกงยีนจะดูวินเทจมากเลยค่ะนี่ค่ะ อุ้ยขนาดกับสีดำยังตัดกันสวยมากเลยค่ะ พี่ๆชอบตัวไหนแคปภาพทักแชทมาได้เลยนะคะ ราคาตัวละ 69 บาท 3 ตัวส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้อก 48 ค่ะพี่ๆ เป็นลายกลมๆ แบบนี้ พี่ๆท่านไหนอกใหญ่ไซส์ใหญ่ ตั้งแต่ 44 ใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นอก 48 นะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ สีเทาอุ้ยคอจีน น่ารัก เนี่ย เห็นไหมคะพี่ๆ นี่ใหม่มาก ใหม่ทุกตัวนะคะ ราคา 69 บาทเอง มารับไปได้เลยนะคะพี่ๆ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีส้มค่ะ อุ้ยสีส้มลาย กระดุมหน้า แขนยาว นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เป็นสีน้ำเงิน ตัดลายดอกสีเหลือง นี่ค่ะ ดูดอกน้อง ลายดอกน้องสวยมาก นี่ค่ะพี่ๆ สวยมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นสีขาว ลายดอกกุหลาบเล็ก ที่คอตกแต่งแบบนี้ เขาเย็บเก็บให้เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้ค่ะพี่ๆ เห็นไหมคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นสีลายๆจุดๆนั่นแหละค่ะ น่ารัก ซื้อไปฝากแม่ๆ สวยค่ะตัวนี้ แม่ๆจะใส่สวยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 48 ค่ะ คอกลมแต่งกระดุมหน้า 4 เมตร ตัวนี้ผ้าใส่สบายนะคะ ผ้าเบาบาง นุ่มๆ เด้งๆ ดีค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ยตัวนี้สีแดง สีแดงตัวนี้ใส่กับกางเกงยีนจะสวยมากเลยค่ะพี่ๆ ขนาดใส่กับสีดำ นี่เหมือนหนูเลย หนูก็สีแดงเหมือนกัน ของหนูอก 40 เหมือนกันค่ะพี่ๆ เห็นไหมคะ ใส่ออกมาแล้วสวย เนี่ยค่ะ สวยมาก รับตัวนี้แคปภาพทักมาหาหนูนะคะ ที่ร้านมีอย่างละ1ตัวเท่านั้นนะคะพี่ๆ ตัวนี้อก 44 ค่ะ พื้นสีดำลายดอกสีส้มแดง ตัวนี้ใหม่มาก เทียบมือหนึ่งได้เลยนะคะพี่ๆลายน้องชัดเจนมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 48 นะคะ เป็นสีครีมลาย ผีเสื้อ นี่ค่ะ ผีเสื้อเล็กๆ สวย ด้านหน้าเป็นยาวๆแบบนี้ ด้านหลังแต่งแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะพี่ๆ ตัวนี้อก 42 นะคะ เป็นลายแบบนี้เลย จ้ำเอวด้วย เนี่ยค่ะ ที่คอน้องตกแต่งแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมพี่ๆชอบตัวไหนแคปภาพทักแชทมาหาหนูได้เลยนะคะ ราคาตัวละ 69 บาท 3 ตัว 207 บาทส่งฟรีค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม เดี๋ยวหนูจะทำคลิปวิดีโอมาให้คุณพี่ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ